เจซีเรามือนี้ผัวบ่ซ้ำเศร้าก็เลยอารมณ์เสียจักหน่อย
ว่าสิซื้อนะเถอะ
ผมมีผัวค่ะโสดค่ะ
ปวดแม่นบ่เนาะ
เอ้าไม่ใช่นี่ไม่ใช่พุ่น เอาเอามาพี่หน่อยสิ
อ่ามื้อนี้มื้อนี้เจซีสิประชันนุชวิลาวัลย์เด้
เป็นยังไงบอก
เอ้ยอย่าเว้าไว้แล้วอย่าเว้าต้องพี่น้องเขาไปเบิ่งในกลุ่ม
เอาบอก
บ่เบิ่งดอกบ่ซื้อประกาศซื้อไปเบิ่งดอก
เป็นหยัง
เขาประกาศซื้อไปเบิ่งดอกเขาน่ะ
ซื้อเดี๋ยวจังหน่อยพี่น้องก็ซื้อ
อันฝากอันเพจมาล่ำอันหยองสินนะพี่น้อง
หยองศิลป์
ไผ
หยองสิน
เฮ็ดเพจเราติ
เฮ็ดเพจไม่บอก
เพจเพจเพจไม่
หยองศิลป์
อยู่กับไผ
ต่างวง
วงอ่ะ
วง
อันนี้เป็นหัวหน้า
หัวหน้า
เราผู้ใดเป็นลูกน้อง
บักหยอง
<laughs>
คือเบลซื้อลูกน้องมาตั้งคณะ
เอา
เออ
ผมสลับกันดิ
อ๋อเหรอ
หยองสินกับเอ่อซีกับซีเอ่อพลล้ำกับหยองสินมันสลับกันกับสระอาสระอานี่แหละ
อ๋ออ๋อโอเคเออ
มันเป็นคำภาษาทางตะกิดหางเครื่องสองคนค่ะรับเต็มเต็มแล้ว
ผู้ใด ผู้ใด
บางเยี่ยมกับอีโบลูกสาว
<laughs>
นุชนุชวิลาวัน
อยากได้นางเอกบ่
จริงๆเขาบ่เคยขึ้นเวทีร่วมกันเลยเนาะแต่ว่าในในในเพื่อนศิลปินที่เขาเป็นพี่เป็นน้องกันนุชก็เคยไปดูปีนั้นคอยอยากอายน้องอยู่ไปล่ำอยู่ร้อยเอ็ดราชภัฏคนเบิงเกตคนซื้อบัตรไปล้อมผา
บอค่ะบ่ ปีแรก
มันดีครับเถอะเนาะ
เออ
มันจะเก่งไปหนาเถอะ
คอยก็คอยก็ล่ำเสยดีสิ
ไม่ปีแรกเด้ปีแรกปีแรกที่ไอไปรำ
นี่บอก
อืม
หนูก็ไปให้กำลังใจ
โมตูบรำดีจะบอกว่าเคียงปั้นห้างไหมสัน เคียงปั้นห้างแน่ระบบ
<laughs> เอาแล้วให้
คอยคอยได้แต่งหน้า
เสียง
เกียรติ
แล้วถึงมัน
นะ
แล้วก็ให้เกียรติพี่น้อง
เออ
ขึ้นบานค่ะ
เกตคนเพิ่นก็มีคุณค่าเด้สีเพิ่นก็มีหัวใจเด้เพิ่นอุตส่าห์
มีหัวใจเด้ เอาถ้าถ้าเจ็ดคนวันนั้นไม่ได้ดูพี่บอย
ก็ไม่มีวันนี้เนาะ
เขาอาจจะไม่ตามมาจนถึงทุกวันนี้ก็ได้นะเจ๊เพราะฉะนั้นงานเจ๊น่ะไม่มีใครดูเจ๊ก็เล่นไปเลยวงเจ๊น่ะ
แต่บัตรสี่ร้อยขึ้นบัตรค่ะ
ขึ้นบัตรสองพันเลย
ขึ้นขึ้นบัตรเลยค่ะบริษัทเครื่องปั้นใจ
ตอนนี้ในกลุ่มกำลังมวนเอาน้องนุชเบากับพี่น้องแน่
พี่น้องคะ คันคันผู้ใดเอ่อบ่คันได้เข้าและในกลุ่มนะคะเนี่ยเราปักหมุดเราปักหมุดแล้วพี่น้องเข้าบ่ยากเลยแค่กดปุ่มที่ปักหมุดไว้นะคะก็สามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทสามารถดูได้สองวันค่ะเมื่อนี้แล้วก็เมื่ออื่นตอนนี้ด้านหน้าเวทีเริ่มขึ้นแล้วนะคะพี่น้องคะ
พี่ปักหมุดไว้อยู่ กำลังกำลังจกตากันแล้วกำลังยองกันแล้วครับพี่น้อง
แมนค่ะ แมนค่ะซื้อแบบไรจ้าเจ๊บอกเขาอีกรอบนึงกดลิงก์
ฉันมาคุยกับพวกก็มีสมอง
<laughs>
ไม่ปวดหัวจะพูดแต่คำเดิมๆอยู่นี่ฉันไม่ใช่ซีนีตอบร่องนะนี่ ก็บอกว่าที่แรกว่า มีตาบ่นี่อ่านบ่
ปักหมุดนี่
เออเออ
หน้าจอนั่น
นี่นี่ เออ
กูจะเด้มือไปหยุมหนาวดิ
พี่น้อง
มาอะไรขายบัตรต้องมาถามว่ายังไงโอ้
เออเพิ่นเพิ่นกำลังปรับโตสีเพิ่นกำลังปรับโต
ถ่ายไปหมอลำกวนน้ำบานหุ่นน้ำความงานบุญกฐินบุญเท้า
เออ
ยังไม่ได้ซื้อ
เดี๋ยวเด้ออุ๊ยเต้าหยองแชทหาฉันแหละ
อันนี้มีคนโอนมาไล่ไหมเจซี
ผู้ใด
เราหยองแชท
เต้าหยอง
แปดสายคุณยุหัน
สู้ๆนะครับเอา
แชทก็อย่าไปคิดกับเขาตอนลา
เขาสิขอสายหนูหรือเปล่า
แชทก็อย่าไปคิดกับเขามันคนละรุ่น
เอาไอ้บ่เคยได้ยินบ่ตีนกาจักมาแต่ใส่หรือตีนไหน
ไม่ได้ยินบอกบอกกล้าบอกไผ
มักเบารุ่นน้องติเจ้า
หัวใจ
หัวใจมักเบา
มักบ้าวรุ่นน้อง
น้อง
ห้องได้บ่
ห้องได้เนี่ย
เล่นได้ปะ
เออถ้าห้องได้ก็เอาเรียน
วงสูเล่นได้ปะ
เรียนเอามึงจะสูกับกูไหมล่ะสิ
<laughs> เขาเป็นหัวหน้าเด้
เอามือกูไประเบียบมึงจังกูกับกูมื้อนี้อยู่บ้านกูกูเป็นหัวหน้า
เออ เออ
มึงนะตีกวางก่อน
หากินข้อมึง
ตีกวางก่อนฟักลาบ พวกพักพวกพักพวกพักอยู่แต่ถ้ากูฟักหยวกให้เป็ดขโมยก็นั่น
พี่น้องเขากุ้มไปแล้วต้องเลื่อนเบิ้งนะครับบางคนบอกว่าเอ้าเขากุ้มแล้วคือหาบ่เห็นเลื่อนเบิ้งจักหน่อยโหดจุดขึ้นนิดนึง
นี่หนูจะให้เทเบิ้งค่ะ
อ่า
สมมติคนที่เข้าไปกลุ่มแล้วนะคะนี่
เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งกันน่ะ
บอกที่ละขั้นตอนในบัตรนี่
เออ
พี่น้องเข้ามา
เป็นปึกหนาขาโหด
<laughs> เข้ามาในกลุ่มอันนี้คือคือสำหรับคนที่ซื้อตั๋วแล้วด้วยค่ะเข้ามาในกลุ่มสิเป็นจังซี่พี่น้องเลื่อนขึ้นไปเลย
เห็นเลยโพสต์แรก
นี่มันสิเห็นคำว่าสดนี่ไหมคะเนี่ยคำว่าสดเนี่ยพี่น้องกดเข้าไปเลยค่ะบัดนี้ ก็จะเห็นเลยนะคะอันนี้คือเข้ากลุ่มแล้วแต่สำหรับ
รูปรูปหน้าเพจกูจะเอารูปค่อยดอกคารานขึ้น ตั้งไปเลย
ป้าจีน่าข่อยบ่เขาแปลงครั้งอีหลีนี่ต้องพิจารณาเจ้าของแล้วฮอดยามไลฟ์สดของวงเจ้าของนี่มึง
เออ มันเบิดยางมาตีหน้าผากคือเป็นยุ่งยองสิ
มันมันแป้งมันบ่เข้าหน้าอ้ายแม่ล่ะ
จ้ะ
เริ่มอ่ะสามสี่ปีมา
ไอ้ต้องนอนไอ้ต้องนอนหลายๆ
พอ พวกนี้แต่ยางพาราราคาถือกูนี่แต่ยางราคาถือ
นี่ เดี๋ยวหนูจะให้เบิ้งบัดนี้สำหรับพี่น้องที่บ่คันได้เข้ากลุ่มเนี่ยค่ะบัดนี้
ครับ
พากันนอนจ้ะค่ะสามที่ทุ่มเราจะมาถามเมืองต่อค่ะนอนเอาแห้งไปทำไปฉีดวัคซีนเด้อ
เนี่ย พี่น้องคะคันบ่คันได้เข้ากลุ่มมันสิเห็นจังซี่เห็นบ่คะเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าที่ปักหมุดพี่น้องกดเข้าไปเลยนี่กดตัวนี้เข้าไปค่ะ
เออ
มันก็สิเข้ามาหน้านี่
กูดีเด้อไปถึงหนังปูเด้อ
มันสิเข้ามาหน้านี่แล้วพี่น้องก็ เอาสลิปค่ะส่งให้เขาแล้วเขาสิดึงพี่น้องเข้ากลุ่ม
เออตอนนี้กับท่านครับตอนนี้
นี่ ง่ายมากนะคะ
ง่ายๆค่ะปิดโทรศัพท์ปิดไฟผมห้องตุ่มนอน
เอซี
มือตื่นมือตื่นใส่บาตร
ซีบอกแต่พี่น้องนอน
ไปหาแนวใส่ยายขอสากมือนค่ะ
มืออื่นคือมือฮื้อใหญ่เขาจ้ะ
มือ
มือฮื้อยี่สิบเอ็ดเนาะ
เออมูถ่ายไปเอามาแต่หมดนี่แหละคนมาเสียอ้างกันไปจองทีไว้ อ่านว่าอีอย่างนี้ เออกูเห็นหงจะเป็นตัวเนาะ
เจซีคือเบามวนเบาหวานแท้พะนะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะคนที่ซื้อบัตรนะคะ
ป้าดีใจไอดีใจขนาดชนหลายวง แต่ละวงมือนี่มันเป็นเสาร์อาทิตย์วงใดที่
จ้า
เอฟ ซี หลายๆกับกับมุ่งใส่เสาร์อาทิตย์เพราะว่าก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งสดๆกระชนกัน
แม่นค่ะมันน่ะก็ซ้นกันบัดนี้
น้ำวีหกเสียงวีหกของน้องไส้
อ่ะ
เออ
จ้า
ของน้องอ่าแพ้วพ้าวแสงทอง
จ้า
แต่ภาพคนมาหลายเลยหมู่มั่วนี่
ครับก็หลักหมื่นคือเอาล่ะเขา
หมื่น หมื่นห้าว่าสัน
เออ
หมื่นห้าพันบ่หลาย
ว่าหลาย
พอไปพอมา
สองล้านกว่ากันเนี่ย
ยังว่า
อันสาวน้อยเพชรบันแพงสาวน้อยเพชรบันแพงกับหมื่นแต่ว่าสำหรับเฮาเหรออายว่าซ้ำนี่ก็คือคือมันมัน
ปกติไม่สองหมื่นกว่า
ดูแล
มันเป็น มันมันใช่ครับเขาเรียกว่าสามพันคนที่ประเสริฐ
ดูแลทุกคนได้เป็นกำลังใจแล้วเนาะไอ้ เอากันคนประกอบมาเด้
ไม่คุยด้วยค่ะ ถ้าขี้เกียจคุย
<laughs>
สามพันเจซีแล้วสละจากจากคนเป็นหมื่นมามาเอาคนสามพันเนี่ยผมซึ้งใจอีหลีเจ้าสมข่อยเสื้อแล้วเหรอว่าจะข่อยฮักเจ้าโอ้อันเจ้าฮักข่อย
ไอ้อย่างนี้อย่างเนี้ยผมไปนะ
เอามันขึ้นเพลงหยังอีกนี่
สาอีอย่างเวีย
เอานักร้องนักร้องคณะนี้จังไหนมาเว้ากันบ่ม่วนได้สุ
อ๋อ อุ๊ยหนูขอโทษนะคะ
เธอใส่อะไร
อุ้ยเธอเมื่อกี้ฉันพูดไม่พอไม่พอกับเธอ
เธอใส่อะไร มันคือเพลงอย่างเนาะ
พี่ รีบพี่ขอโทษ
ไอ้ อย่างพันเท่าไหร่นั่น
พันแปด
พันแปดคือออกออกข้างนอก
พันแปดนี่คืออยู่ในกลุ่มเปิดไลฟ์สดฟรีดินี่เพราะท่านเนี่ยเขากลุ่มปิดดินี่
นอนค่ะ พี่น้องครับพักกันนอนซะเด้อ
ไม่แต่ที่จริงอ่ะความหมายก็คือว่า อันเพิ่นก็อาจจะอยู่นี่เด้เพิ่นอยากบอกน้ำอาย
อ๋ออย่าเมาน้ำมาอย่าเมาน้ำนน
แม่น
บอกน้ำเขากันนะ
เพราะว่าเพราะว่าเห็นไหมเขาเขาซื้อสองพันหกนะพี่แต่ว่าคน
ให้เขาซื้ออกซื้อใจกันนะ
เออโอ้เฮาต้องเศร้า
เข้า เพราะฉะนั้นเราต้องว่างเนี่ยไอ้
โอ้เฮาต้องว่างเนาะเอาพี่น้องเขาไปอยู่ในกลุ่มนะครับซื้อ
บอบออย่าเฝ้า
เออ
เห็นมึงกับขักกันนะมึงหอดจบกันรายการกันนะมันคือหมักมึงของฟรีครับแต่
โมเมนเพิ่นอยากเว้าน้ำข่อยเพิ่นซื้อแล้วนี่พัน
ตั้งอกตั้งใจมึงคักแน่แท้
เพิ่นซื้อแล้วเด้
พันแปดคนซื้อแล้วแต่ว่าเพิ่นอยากมาเว้าน้ำข่อยอยู่นี่
ไปเบิ่งแพ้วพ้าวครับพี่น้องออกไป
เอาสิบอกบอกแฟนคลับแฟนคลับมาติดตามข่อยแน่
เออเออ
แฟนคลับแฟนคลับแบ่งใจมาให้ใจคือลอยจักน้อยนึง
สิเขามาอยู่หรอกพี่น้องเขาเมืองเมืองไรเขาซื้อแบบไรได้หรอ
แม่นอยู่เพิ่นมาตามเจซีมา
ตามเจซีมาเขาซื้อบัตรแต่เขาดูพี่พาวแต่พรุ่งนี้เขาจะมาดูบอย
จ้า
แล้วก็ถึงจะบอกว่าเบิ่งพูดแต่บ่เบิ่งกับตามซื้อแล้วว่าเป็นอย่าง เอฟ ซี เค ซี Thank you
ครับ
อืมภาษาอังกฤษ
อยากให้หัวหน้าบอย ไอ้อย่างนี้
อืมเด็กเพิ่นว่าซื้อแล้ว
โอ้ซื้อแล้วโอ้
เพิ่นซื้อแล้ว
โอ้ยขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นมาคุย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณคนที่ซื้อเด้อคนที่มาซื้อเนี่ยขอบคุณคือกัน
นำเฮานะอ้าย
เอาคือการแขว
เอามันเป็นเสียงหนีซื้อขอบคุณหลายๆที่มาซื้อนั่น
เอาเดี๋ยวให้น้องนุช
จ้ะ
เตรียมโชว์นะครับแล้วก็เจสี่ก็จะแต่งตัวใส่ชุดนะครับ
แม่นค่ะหนูสิคืนแล้วพี่น้องค่ะเข้าไปให้กำลังใจหนูหน่อยนะคะ
เข้ากลุ่มตอนนี้เลยนะครับผม
เข้าเข้าไปเด้อจ้าเด้อ
มีหอดยาก
ฮะ
ยากมาขาปอบเอาเศร้าหรอตี เศร้าหรอตีพี่
อัน เอาเจ้าสีใส่สุดแม่ลูกขึ้นมาแม่
เอา
ซีเจ้าสีใส่สุดแม่ลูกขึ้นมา
เขาใส่ยกหัวให้แล้วอยู่
โยโกใส่
นี่
เดี๋ยวว่าอยู่เรียกแม่เธอก่อน
แจ็คกี้ครับกำลังใส่ชุด
ตั้งแต่ได้ผ่าเนาะเจ้าว่าหุ้มเมี่ยง
โอ้แฟนคลับใจกันลอยขอบคุณหลายๆครับแฟนคลับบอยศิริชัยมีบอโอ้แฟน เอฟ ซี แพรวพราว เอฟ ซี แพรวพราวกับมาซีเพิ่นกำลังซื้อบัตร
ขอบคุณมากค่ะ
เพิ่นกำลังซื้อบัตรครับ ครับตอนนี้ก็ก็กำลังเร่งเหมือนกันนะครับผู้ใดหาทางเขากุมโมเจอกะไปกดอ่าอ่าส่งข้อความไป Facebook บอยศิริชัยก็ได้หรือเพจที่กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ
ว่าเมียจีบอยกูถามว่าน่ะ
หรือพี่น้องกดลิงก์ที่ปักหมุด กูบอกว่าจะบอกกูวะ
โอ้หัวหน้าขอโทษ
โอ้
หัวหน้าพ่อเมียจีจ้า
สิเมิร์แล้วครับพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซื้อไปซื้อแล้วนี่อย่าให้บอกเนี่ยบอกเพื่อนปนั้น โอ้ย
สวัสดีครับ
บ้านทุนี้ลงซื้อบ่